สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มีอะไรกันคะ ไปดู เห็นว่ากุญแจอดิศรหายกำลังจะมาช่วยหา
โอ้ยขอบคุณป้าบัว ตกใจหมดเลยว่าจะ
เจออยู่ตรงไหนคะ
เจอตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้
อ๋อก็
ใส่บาตรทุกวันยืนตรงนี้เลย
อ๋อ เจอแล้ว
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ไม่ได้อันนั้นนะไม่ได้คอนเทนต์นะเรื่องจริง
ไม่ก็อดิศรจอดรถแล้วก็เดินไปเข้าทางนี้เนาะ
ถูก
เออเพราะว่าอดิศรเดินไปเข้าทางนี้นะคะ ไม่ได้เดินลงไปตรงนี้
ตกใจหมดเลยนึกว่าแบบว่า เอ๊ะ ถ้าอยู่ในรถมันจะล็อกได้ยังไง
ใช่ใช่
อย่างน้อยๆมันก็ต้องแบบเปิดไว้คือพูดง่ายเราเปิดฝาท้าย ผมเปิดฝาท้ายจริงแต่ว่ารถไม่น่าจะล็อก เพราะว่ากุญแจมันต้องกดนะครับ
สงสัยอดิศรจะรีบเกินไป
สงสัย
ค่ะ
เจอแล้วพี่เอ็ม
เจอแล้วเจอแล้ว
สรุปเจอ
ดีดีดีที่ยังเจอ
เจอตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลย
ว้าว
ดีที่ไม่หล่นกลางถนนแล้วรถเหยียบ
ที่หาเจอคือป้าบัวนะฮะ
เจอ
โอ้โห
ผมเดินเลาะแรกผมไม่เห็นนะในกอหญ้าผมก็เดินแบบเอ๊ะทำไมมันไม่เห็น แสดงว่าตอนที่ผมเดินอ่ะ ผมอาจจะคือผมอาจจะพลุงพลังแล้วมันแบบหล่น
เป็นไปได้
เนี่ยปกติผมจะชอบคล้องแบบนี้ อาจจะว่ารีบ
รีบ
อาจจะรีบและอาจจะคล้องไม่ถูก
เกิน
โอเคเป็นไปได้ค่ะ
พี่จะเห็นผมจะคล้องกุญแจแบบนี้
คงจะรีบไปสะพายแมงกะบี้
ประมาณนั้นจะรีบไปสั่งไฟแมงกะบี้ก็เลยอาจจะไม่ถูกแล้วไป
ค่ะ
หล่นตรงนี้เลยพี่
หล่นตรงนี้แหละ
นะ
ที่ที่หา
ดีนะที่ยังหาเจอเนาะแต่ถ้าไปลึกกว่านี้มันป่ารกกว่านี้คงจะหายาก
อ่าฮะ
อันนี้มันริมถนนมันก็เลยหาง่าย
เจอด้วยหาเจอแล้วกลับบ้าน
ค่ะ ดีใจด้วยดีใจด้วย
เดี๋ยวไปรับนุกก่อนพาเพื่อนไปกินข้าวเดี๋ยววันหลังค่อยมามาใหม่
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณนะครับคุณบัวนะครับ
ดีใจด้วยนะคะกับอดิศร
อดิศร
ได้กลับแล้ว
ถ้าถ้าไม่เจออดิศรคงได้นอนกับแมงกะบี้แน่ๆเลย
สงสัยจะโดนดุด้วยแล้วทำไมไม่มาสักที
เออ
ไปแล้วขอบคุณครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับผมอดิศรหากุญแจไม่เจอ
อ๋อ
แมงกะบี้บอกให้เลื่อนรถนะคะ
เลื่อนรถ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ มานา
โอ้ยดีใจ ดีใจที่หาเจอ
ไปแล้วหากุญแจเจอแล้วค่ะอดิศรกลับแล้วนะคะ
เขาจะตัดหญ้าเลยพี่หรือว่าไง
เอ่อแมงกะบี้บอกให้เลื่อนรถเรื่องอะไรไม่รู้นะคะบอก
ตัดหญ้าบ่
มาเลื่อนรถให้หน่อย
อ๋อ เลื่อนรถเขาจะตัดหญ้า
เอามาลงไว้ข้างล่างนี้น่าจะได้มั้งตรงต้นไม้ ขับไปดูน้ำกันเลย
ก็ไปเอาที่รถไปเอาที่รถ
มันก็มีทางลงสองทางลงทางนี้ก็ได้ ลงทางนั้นก็ได้เนาะ
จ้า จะเปิดสองทาง ตรงนี้ก็ลงได้
แต่ว่ามันก็ร่มรื่นดีนะเอารถลงมาจอดข้างล่าง
จ้า
เอาเตียงมานั่ง
รถลงมาจอดนี่ก็ได้ค่ะ
เอาเตียงไม้ไผ่มาสัก หลาย ๆ อันก็คงดี มันร่มรื่นดี
จ้ะ
ไหนได้กินข้าวเที่ยงหรือยัง
โยนได้ป้าบัวไปแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวหากับข้าว
อ่ะเดี๋ยวเรามาตำส้มตำกัน
อ๋อ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
โซโล่เนี่ยขอขอฝีมือมะละกอขูดหนึ่ง
มะละกอใช่ไหม
มะละกอสับเราสับ สับสับ
จะตำเองนะคะป้าต
แม่น้ำพูโยนให้ป้าบัวไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ไปไปไปเดี๋ยวไม่ได้
พ่อหนุ่มไม่ไหวแล้วพ่อหนุ่มเราน่ะ
ำตำกับป้าดา
เดี๋ยวป้าดาช่วยสับ
เออเดี๋ยวไปช่วยสับไปช่วย
เดี๋ยวเอ็มไปเอากับข้าวอย่างอื่นมาให้ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวที่บ้านแม่ดามี เดี๋ยวแม่ดาไปเอามาให้
อ๋อโอเค
จ้ะเดี๋ยวไปเอามาให้ข้าวเหนียวไปช่วยสับมะละกอก่อนนะคะ
ข้าวเหนียว เดี๋ยวเอ็มเอากับข้าวอย่างอื่นมา
จ้า
แม่ครัวสองคนจัดการ
เอาละแม่ครัวสองคนนะฮะ
แม่ครัวฝากท้องที่แม่ครัวสองคนนะคะ
จ้า
แล้ว
ค่ะ
ไปสับมะละกอกันนะคะ